สวัสดี เอฟ ซี อู่พีเอส ประดับยนต์แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้เจอกันฟ้ามืดครึ้มนะคะ พายุเข้าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ลูกค้าทุกๆท่าน มาค่ะ มาชมเป็นคันนี้ค่ะ Hino เจ โอ แปด ซี สองร้อยสิบ ปั๊มสายนะคะ หกสูบนะคะ คันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ ชุดแต่งจัดเต็มตามภาพเลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง หรือจะแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ อยากฟังเสียงเครื่อง อยากฟังเสียงรถ แอดไลน์มาได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ช่องทางการออกรถมี สาม ช่องทางนะคะ เงินสด ไฟแนนซ์ ธกสนะคะ คันนี้ Hino เจ โอ เจ็ด ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แดงนะคะ สีเขียวเหนียวซับ สีเขียวมรกต ชุดแต่งยังไม่เรียบร้อยนะคะ คันนี้จะเหลือกระจกนาซาด้านหน้าแล้วก็เปลี่ยนยางนะคะ ทางอู่เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งหกเส้นนะคะ ยางแปดสองห้าขอบสิบหก รับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ สามเดือนนะคะ สวยนะคะ สีฟ้ามุก ถ้าโดนแดดจะสวยมากๆเลยค่ะสีนี้ Hino เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบ Common Rail Turbo ห้าสูบนะคะ สามารถมาทดลองขับมาชมตัวจริงได้เลยนะคะ สอบถามได้เลยค่ะ